ดินอันนี้เราก็เป็นดินที่เราใช้แล้วนะคะ ที่มีความแข็งนะคะ แล้วก็แห้งมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ แข็งจนเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ เราจะนำไปปลูกหรือว่าไปใส่กระถางเลย แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลูกแล้วพืชอาจจะตาย ผักของเราก็อาจจะไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงใหม่ค่ะ เพื่อให้ดินเก่าที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่บดนะคะ หรือว่าตำให้ละเอียดค่ะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับดินนะคะ ก็โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าใครจะมีเยอะกว่านี้นะคะ ก็เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ หรือว่าจุลินทรีย์ไข่เน่านะคะ เราก็นำมาผสมในน้ำค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ดินของเรามีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้สามารถกำจัดพวกหนอนพยาธิในดินได้นะคะ แล้วก็ผสมในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็รดในดินไปเลยนะคะ รดให้ทั่วค่ะ ไม่ต้องแฉะนะคะ หลังจากที่รดหน้าดินเรียบร้อยแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ กลับดินไปกลับดินมาให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ดินเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ทำแบบนี้ไปจนกว่าดินของเราจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่ารดน้ำจนแฉะจนเกินไปนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วนะคะ เราก็รดน้ำหน้าดินอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอากระมังมาปิดไว้ในนี้นะคะ ทิ้งไว้ สองถึงสาม วันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพื่อกลับหน้าดินอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ครบสองวันแล้วนะคะ ดินของเราเริ่มชุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าดินของเราไม่แห้งเหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้เราก็รดน้ำอีกรอบนึงค่ะ ก็จะเป็นน้ำตัวเดียวกันนะคะ ที่ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้จะทิ้งไว้เจ็ดวันนะคะ เพื่อให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถซึมเข้าไปในเนื้อดินได้ค่ะ ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าดินของเรานะคะ มีความชุ่มชื้น ไม่แห้งไม่แข็งนะคะ แล้วก็มีความร่วนซุยด้วยค่ะ ใครที่มีดินเก่าที่มันอยู่ในกระถางนะคะ แข็งๆแห้งๆ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ